อ่ะเรานี่ว่า
แปดก่อน
รายการอะไรอะ โบพาไปเที่ยว
Bo Tiew Pai Tour
โบ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับโบพาไปทัวร์นะครับ
Bo Tiew Pai Tour นี่มุกใช่ไหม
<laughs> เอาใหม่ครับ หนึ่ง สอง สาม action สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Bo Tiew Pai Tour นะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวในกรุงเทพกัน หลังจากที่เปิด ให้นั่งกินอาหารในร้านได้ วันนี้เราจะไปกินบุฟเฟ่ซีฟู้ดกันนะครับ อยู่แถวแถว ถนนวิภาวดีรังสิตครับ หลังการบินไทย เป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้ทำกันบ้านดีเนอะเราน่ะ
ใช่แล้ว มีกุ้งแม่น้ำที่มีเขาเรียกอะไรนะ มันกุ้งเหรอ ที่หัวกุ้งอ่ะ เยิ้มๆ
อ่าอ่า
เยอะๆเลยใช่ แล้วก็ซีฟู้ดถือว่าคุ้มมากๆ มีหลายอย่าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
วิภาวดียี่สิบ
ถนนวิภาวดี ยี่สิบ นะครับ เลยการบินไทยมานิดนึง
จองไว้แล้วนะครับ วันนี้คนเยอะไหมครับ อะไรนะครับ เยอะอยู่แต่ว่า ได้อยู่ อันนี้เรียกว่าปูโป๊นะครับ
ปูถอดเสื้อ
ปูถอดเสื้อ นี้เป็น อะไรครับเนี่ย ยำปูไข่ดอง กระพงนะครับ
ที่จริงแล้ววันนี้มีอีกคนหนึ่งเสียสละเดี๋ยวมานี้เอามาแนะนำให้รู้จัก
อ่า
อันนี้วันนี้มาด้วย
สวัสดีครับ
น้องต๊อบเห็นไหมอันนี้ อันนี้พี่เต๋า
เจ้าของช่อง
อันนี้พี่เต๋าพี่เต๋าทีวีภูให้เกียรติให้เกียรติเรามาในวันนี้
นี่หอยนางรมจากไหนครับ เกาหลี
ฮูลาลาฮู สาวต้องมา เอาล่ะ ข้าขอมอบให้เจ้า
เดี๋ยว มอบให้สังกุงห้องขี้ก่อนนะครับ
ห้องเครื่องเนี่ยดิ จัดการหน่อยดิ